มันหมดตาเลยดิ
หมดแล้ว
มันหมดยังไง
มันเหลือนิดเดียวเอง ไม่ให้เหลือเลยเหรอ
อะไรเต่า
เออต้องสิ
เนี่ยไปทิ้งด้วยเด้ออันนี้ของใคร L I L L ของไอวอนเหรอ
วรนันท์ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะไปโยนให้ใส่รถเดี๋ยวปอกให้เสร็จก่อนวรนันท์ปอกสับปะรดนะคะ มือใหม่หัดทำนะคะเนี่ยไม่ใช่หัดปอกนะหัดทำ ที่มือเราเหรอ พี่บัว หาอะไรใส่ถังขยะ
เรียกบางผัก
เสร็จแล้ว
มันออกไปแล้วข้างหน้ามันออกของกูหรือเปล่าโอ้มันออกมาคนดีใจ ใช่ โกงเขาบอกให้ซื้อไว้ไง258อะไร258เฮ้ยมัน6มันออก258
เสร็จแล้วน่ะ
ออกอะไรเจ๊ นายคะออกอะไร
ฮะ
ออกอะไร
258 258
ไอ้ห่าซื้อเด็ก
ยังไม่ได้ไปดูข้างในเขาเลยวอนถ่ายข้างในแล้วเหรอ
ยังเดี๋ยวไปบอกข้างใน
บอลต้องถ่ายข้างนอกให้ครบคนนะ
เดี๋ยวให้ครบให้ครบ นะคะ สับปะรดปอกเสร็จแล้วค่ะ นี่แตงโมนะคะแตงโม
เงินดูกับข้าวไงนะไป
อันนี้ขนมเต่าขนมมีเจ้าเดียวมีที่เดียวที่ชลบุรีแต่ที่อื่นไม่รู้นะก็อยู่ชลบุรี
เจอนักเลงแล้วพาสีเตะประตู เขาไม่รู้เรา
ให้ทำกับข้าว อันนี้แกงปลาเก๋าแกงส้มปลาเก๋าค่ะ
แกงส้มค่ะ
มา อันนี้เป็นน้ำหวานวันนี้จะทำบุญค่ะทำบุญ อันนี้ปลากรอบ ผักบุ้งปลากรอบ
ค่ะผักบุ้งหมูกรอบ
เหรอหมูกรอบเป็นหมูกรอบขอโทษทีค่ะเนี่ยคนผัดนั่งอยู่นี่ค่ะขอโทษนะคะ
อันนี้แกงส้มไหลบัวแกงส้มปลาเก๋าไหลบัว พอยัง แกทำแค่นี้พอไหม
วอนกินป้าวอน
อันนี้แกงส้มค่ะ แกงส้มปลาเก๋าไหลบัวค่ะเว้ยเนี่ยวันนันจองเนี่ย
อะไรอ่ะ
เนี่ย
อ๋อวันนั้นอันนี้
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บ
อายาย
อันนั้นเป็นแกงป่า
เฮ้ยแล้วช้อนอยู่ไหน
แม่ครัว
ช้อนอยู่ที่กระบอกนั่นแหละ
แม่เป็ด
ยกมาไว้นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ๊กจริงใจเอ้ยแทงไทยจริงแทงก็หมวยเด็กไปเดี่ยวปลาเละ
นี่ค่ะ ทำเลี้ยงพระค่ะเลี้ยงพระปีครบปีการตายของคุณยายค่ะ อันนี้แกงป่า แกงป่าเห็ดโคน อันนี้เครื่อง ทำบุญค่ะ จะเข้าไปถ่ายตรงไหนคะที่บ้านเจ๊ใหญ่
ตากแดดไว้ก่อน ไม่มันเอามาเป็นชุด
ชุดใหญ่เลย
ตีเป็นชุดมาเลย
ลุกเลยอ่ะผมเห็นพี่ขนลุกเลย
เดินเข้าบ้าน ยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าเขาจะรอพระกลัวยายผันมาป้าเดี๋ยวไม่มีใครมา
นี่จัดเลี้ยงพระ
อันนี้เนี่ยเปียกใส่เผือกกะลำเอ้ยกะ
ข้าวขนมนี่คือของเลี้ยงพระ
วันนี้หนมบ้านเขาบอก
หมูเยอะ อ่ะมาถ่ายขนมหน่อยบอล
ให้ขาย
จ้าเดี๋ยว
ขนมที่เป็นก่อน
นี่สาคูค่ะ
จ้ามะพร้าวอ่อนกับเผือก
มีน้ำกะทิราดด้วยนะคะ
จ้า
กะทิสดนะคะ อร่อยเนี่ย
นี่ขายรวมกัน
เดี๋ยวหนูจะถ่ายกับข้าวอีกอย่างหนึ่งเจ๊ นี่ค่ะ